สวัสดีค่ะ พบกับ Question ไนน์ ท้าทายความรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องลักษณะหน้าที่ส่วนต่างๆของมนุษย์ ไปดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์แบ่งออกได้เป็นกี่ส่วนอย่างไร กอไก่ สองส่วน ส่วนศีรษะหรือส่วนหัวและส่วนลำตัว ขอไข่ สามส่วน ส่วนศีรษะ ส่วนลำตัว ส่วนแขนและขา ลองคิดคำตอบกันดูค่ะ หมดเวลาค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่หนึ่งก็คือ ขอไข่นั่นเองค่ะ ร่างกายของมนุษย์จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ได้แก่ส่วนศีรษะ ส่วนลำตัว ส่วนแขนและขาค่ะ ข้อที่สอง จากภาพจมูกของมนุษย์มีลักษณะอย่างไร กอไก่ เป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด มีรูจมูกสองรู และภายในรูจมูกมีขน ขอไข่ เป็นรูปสี่เหลี่ยม มีรูจมูกสองรู และภายในรูจมูกไม่มีขน ลองช่วยกันคิดคำตอบนะคะ หมดเวลาค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่สองก็คือ กอไก่นั่นเองค่ะ จมูกจะมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด มีรูจมูกสองรู และภายในรูจมูกมีขนนะคะ ข้อที่สาม ส่วนใดของร่างกายมนุษย์ทำหน้าที่ในการทรงตัวและเคลื่อนไหว กอไก่ แขนและขา ขอไข่ ส่วนหัวหรือศีรษะ มีเวลาให้คิดคำตอบนะคะ หมดเวลาค่ะ และคำตอบของข้อที่สามก็คือ กอไก่นั่นเองค่ะ เป็นแขนและขาที่ทำหน้าที่ช่วยในการทรงตัวและเคลื่อนไหวค่ะ ข้อสี่ ส่วนใดเป็นอวัยวะภายในของร่างกายมนุษย์ กอไก่ ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ กระเพาะอาหาร ขอไข่ หน้าอก และคอ หมดเวลาค่ะ สำหรับอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ก็คือ กอไก่นั่นเองค่ะ อวัยวะภายในร่างกายมนุษย์ประกอบไปด้วยลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ กระเพาะอาหาร และยังมีอวัยวะอื่นๆอีกนะคะ ข้อห้า ส่วนใดของร่างกายมนุษย์ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆภายในร่างกาย กอไก่ สมอง ขอไข่ ตา ลองตอบกันดูค่ะ หมดเวลาค่ะ สำหรับคำตอบของข้อที่ห้านะคะ ก็คือ กอไก่นั่นเองค่ะ สำหรับส่วนที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆภายในร่างกายก็คือสมองนั่นเองนะคะ ข้อหก จากภาพนักกีฬากำลังเตะฟุตบอล นักเรียนคิดว่าต้องใช้ส่วนใดของร่างกายในการทำงานร่วมกันบ้าง กอไก่ สมอง ตา ขา ขอไข่ สมอง ตา ลิ้น มีเวลาให้คิดคำตอบนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับคำตอบในข้อที่ หก ก็คือกอไก่สมองตาและขานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ จากภาพการแปรงฟันนักเรียนคิดว่าเป็นการดูแลรักษาส่วนใดของร่างกายกอไก่ฟันและลิ้น ขอไข่ฟันอย่างเดียว ลองคิดคำตอบกันดูค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับคำตอบของข้อที่ เจ็ด ก็คือกอไก่ฟันและลิ้นนั่นเองค่ะ ข้อ แปด จากภาพเราควรดูแลรักษามืออย่างไร กอไก่ควรล้างมือให้สะอาดก่อนหยิบจับสิ่งของ หมั่นตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ และควรล้างมือบ่อยๆ ขอไข่ควรจับสิ่งของก่อนแล้วล้างมือ และควรล้างมือวันละสามครั้ง เด็กๆคิดว่าข้อไหนถูกคะ หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่ แปด ก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ ควรล้างมือให้สะอาดก่อนหยิบจับสิ่งของ หมั่นตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ และควรล้างมือบ่อยๆนะคะ ข้อ เก้า อวัยวะใดในร่างกายมนุษย์ที่ไม่เป็นคู่หรือมีเพียงหนึ่งเดียว จากภาพเด็กๆคิดว่ามีอวัยวะใดบ้างคะ หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับคำตอบในข้อที่ เก้า ได้แก่ ลิ้นค่ะ และอีกหนึ่งอย่างก็คือ สมองนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วสำหรับ Question ไนน์ ท้าทายความรู้วิทยาศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Lipda Pola กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ